สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Emperor Channel นะครับ ผมบาสนะฮะ วันนี้นะครับ ก็อยากจะมานำเสนอนะครับ ตัว Sylphy รถผู้บริหารของเรานะครับ เป็นตัว 1.6e นะฮะเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้จะเปรียบเทียบให้เห็นกันนะฮะว่า 1.6e vs กับ 1.6v มันมี option อะไรที่ต่างกันมั่งนะครับ กับราคาตัว E นะครับ ที่ลดลงมาถึง 50,000 บาท ก็ save เงินในกระเป๋าของคุณลูกค้าไปถึง 50,000 นะครับ ดูว่าโอเค มันโอเคกับทางที่เราประหยัดเงินไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ อันดับแรกเลยนะฮะ คันที่เข้ามาเนี่ย จะเป็นด้านหลังผมนี่เองนะครับ เป็นตัว 1.6e สีขาวนะครับ เป็นปี 18.19 เดี๋ยวผมจะให้ดูในรายละเอียดของส่วนสำเนารถคันนี้นะครับ คันนี้เลยนะครับ 1.6e 18.19 นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกันชนหน้าที่จะไม่เหมือนกับตัว V นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบมนๆหน่อย ตัว V เขาจะเป็นเหลี่ยม มีโครเมียมอะไรมาให้แล้ว มีไฟตัดหมอกแล้วนะครับ ส่วนไฟหน้าเนี่ยจะเหมือนกันทรงเดียวกัน มี LED ตรงนี้เหมือนกันนะครับ กระจังหน้าของตัว V ตัวนี้จะเป็นสีดำ แต่ขอบโครเมียมคิ้วตรงนี้จะเป็นเหมือนจะเหมือนกันนะฮะ แม็กลายเดียวกัน ตัว E จะไม่มีสเกิร์ตนะครับ สเกิร์ตรอบคันจะไม่มีสปอยเลอร์หลังจะไม่มี แต่ไฟฝังตรงหูช้างเนี่ยมีนะฮะ แล้วก็มือจับโครเมียมมีเหมือนกัน เอานี้อันนี้ในส่วนของภายนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะครับ เนี่ยสปอยเลอร์หลังจะไม่มีนะครับ ตรงนี้ของตัว E โครเมียมตรงนี้มีเหมือนกันทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัว 1.6V ที่เราจำหน่ายอยู่ก่อนหน้านี้นะครับตัวนี้นะครับตัว V เห็นไหมครับกันชนหน้าเนี่ยเขาจะได้มาในส่วนของตรงนี้แล้วที่เป็นเหลี่ยมๆดูสปอร์ตมากขึ้นมีโครเมียมมีไฟตัดหมอกตรงนี้ ไฟหน้าอย่างที่ผมแจ้งว่ามันเหมือนกัน กระจังหน้า ตรงนี้ข้างในซี่ตรงนี้จะเป็นสีดำแต่ขอบตัวนี้โครเมียมจะเหมือนกับตัว E แล้วก็มีในส่วนของสเกิร์ตตรงนี้มาให้นะครับ ตัว V ตัว E ไม่มี ไฟเลี้ยวฝังตรงกระจกข้างเหมือนกันนะฮะตรงหูช้าง มือจับโครเมียมเหมือนกัน แต่ตัว V เนี่ยเขาจะเป็นกุญแจ Immobilizer นะครับ ซึ่งไม่ต้องพกกุญแจก็ได้เรากดตรงนี้เปิดได้ แต่ตัว E จะเป็นระบบเป็นรีโมทธรรมดา จะไม่มีปุ่มกดตรงนี้ ตัว V มีสเกิร์ตหลังด้วย มีสปอยเลอร์หลังด้วย ตัว E ไม่มีนะฮะ ภายนอกก็หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในตัว E นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมา present ขายตัว 1.6E นะฮะ เนี่ยครับอย่างที่แจ้งว่าตัว E เนี่ยกุญแจมันจะเป็นแบบนี้ มันจะไม่ใช่เป็น immobilizer ที่เป็นทรงรูปไข่ตัวนี้จะเป็นรีโมทธรรมดาแต่ว่าก็มี ปุ่มกดเปิดฝาท้ายได้ ทีนี้ปลดล็อกก่อน ตัวปี 18 นะครับมีหลายคนสงสัยถามมาเอ้ยมันจะต้องเป็นเบาะผ้าหรือเปล่านะครับ ซึ่งใช่ครับประมาณปี 14 15 มันเป็นเบาะผ้านะครับตัว E ตัวเริ่มแต่พอเป็นโฉมปี 16 ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยข้างในเขาจะบุหนังมาให้แล้วนะฮะตั้งแต่แผงประตูข้างเลย บุหนังมาให้เหมือนตัว V ทุกอย่าง แต่หลักๆแล้วเนี่ย มันจะต่างกันตรงภายในก็คือตรงคอนโซลเกียร์ กับตรงแดชบอร์ดแล้วก็ตรงแผงประตูข้างที่มันเป็นลาย ธรรมดาตรงก้นมาเป็นสีบอล เงินเงินธรรมดานะฮะ ตัว V เขาจะเป็นลายไม้ พวงมาลัยไม่ใช่เป็นหุ้มหนังจะเป็นแบบยูรีเทนธรรมดาแต่ว่า ตรงนี้เป็น multifunction เหมือนกัน วิทยุเหมือนกันต่างกันที่แอร์อีกจุดหนึ่งนะครับที่ ตัว V เนี่ยมันจะเป็นตัวดิจิตอลแยกโซนซ้ายขวาตัวนี้เป็นระบบ manual นะครับหมุนมือปรับธรรมดา อีกจุดหนึ่งที่แตกต่างคือ ตัว E ไม่มีแอร์แถวหลังตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโล่งๆอย่างนี้มาให้ ตัว V จะมีให้นะฮะ กับราคาที่ประหยัดลงนะครับสำหรับตัว E เนี่ยถูกกว่า 50,000 บาทคันนี้ขายเพียงอยู่ 439,000 นะครับ คันนี้มาอยู่ 25,000 ครับ แอร์ manual จอวิทยุเหมือนกัน เล่น USB AUX ได้นะครับจะมาต่อที่ช่องตรงนี้ตรงที่เท้าแขนพักแขนเรานะฮะ ตรงนี้เลื่อนได้เหมือนกันเหมือนตัว V เลย เลื่อนเข้าเลื่อนออก เนี่ยนะอย่างที่ผมบอกคิ้วตรงเนี้ยตัว E เขาจะเป็น สีบอลเงินพ่นธรรมดาไม่ใช่โครเมียมนะฮะ ตัว V จะเป็น ลายไม้ ตัวนี้ด้วย เป็นลายไม้ตรงนี้เราเป็นสีบอลเงินธรรมดา กับตรงนี้นะฮะ สำหรับคนที่อยากได้รถ ดีนะครับในราคาประหยัดแล้วก็ไม่ซีเรียสเรื่องการตกแต่งนะฮะก็นี่ก็เป็น choice อีก choice หนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียว นะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันครับ คันนี้เพิ่งเข้ามานะฮะยังไม่ได้ทำความสะอาด ก็จะเลอะๆนิดนึง ผมไล่ให้ดูนะครับจากแผ่นเพจ ไปที่น็อตยึดซอกใน น็อตยึดฝากระโปรงนะครับอันนี้ยังไม่ได้ขันแกะเลยครับ body สวยมาก น็อตยึดแก้มขวา เดิมๆครับรถมาจาก Nissan มอเตอร์โดยตรงไม่ต้องเป็นห่วงครับ ออกใบการันตีได้สติกเกอร์มก.สติกเกอร์จากโรงงานทุกอย่าง3ดวงครบ นะ รูกลมๆคมๆภายรูในรูนอกตรงอยู่ไม่มีชนอัดยับมาอย่างแน่นอน นี่นะฮะ คมๆตรงๆเลย ตะเข็บฝากระโปรงซิลิโคน เดินแนวตรงตลอด น็อตยึดฝั่งซ้าย ซอกใน แก้มซ้ายนะครับ เดี๋ยวห้องเครื่องล้างให้นะครับกันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนี่โชว์ให้ดูแบบ เพิ่งมาถึงนะครับ สำหรับใครที่อยาก ได้ก่อนมาก่อนนะครับไม่พลาดนะครับที่นี่มาก่อนได้ก่อนบอกเลยครับสีขาวด้วยไม่ค่อยจะมีนะครับขาวมุก ตัวระบบปรับไฟฟ้านี่เหมือนกันหมดนะครับทั้งกระจกไฟฟ้าทั้ง ปรับตรงนี้พับออโต้ กระจกมองข้าง ระบบ traction control ปรับระดับไฟหน้านะครับมีให้หมด พร้อมทั้งปุ่มเปิดฝากระโปรงหลังที่อยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนกับตัว V ตัวท็อปทุกอย่าง ไปดูห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายบ้างครับ เหมือนกันหมดนะฮะ สามารถหยิบ ตัวนั้นก็พับออกไปได้เพื่อไว้สำหรับหยิบของนะครับเวลาผู้โดยสารนั่งอยู่แถวหลังหยิบของข้างหลังได้ ยางนี่ยังไม่เคยแตะพื้นเลยนะครับยางสำรอง ยางอะไรนะสียังอยู่เลย เนี่ยนะฮะ กาวเดิมๆจากโรงงาน คือ body สวยอะครับผมบอกเลย คือมันไม่ต่างจากป้ายแดงจริงๆครับรถกลุ่มนี้ครับผมเป็น นิสสันป้ายแดงขายป้ายแดงด้วยขาย used car ด้วยนะฮะแล้วก็ได้โควต้าพิเศษที่ขายรถผู้บริหารกลุ่มนี้มาด้วย ซึ่งบอกเลยว่า ราคาป้ายแดงมันอยู่ 835,000 นะครับแล้วผมเอาเข้ามาจำหน่ายเพียงแค่ 439,000 อ่ะหายไปถึงเกือบเท่าตัวนึงแล้วครับ 50% ได้เลย มันตอนนี้เรามามองถึงความคุ้มค่ากันดีกว่าว่ามันคุ้มค่ากับเม็ดเงินที่ทางท่านผู้ชมหรือลูกค้าเสียไปไหมรถยังมี warranty อยู่เข้าศูนย์ Nissan ได้ทั่วประเทศ นะครับก่อนออกไปเรามีเคลือบสีเคลือบแก้วให้อีก มีถ่ายของเหลวให้อีกเช็คระยะให้อีก นะฮะท่านไม่ต้องเป็นห่วงครับ เชื่อถือได้นะครับ นี่นะครับ Nissan ยูคา ป้ายเบอร์เริ่มเลยฮะอยู่ริมถนนกาญจนาภิเษกนะครับ location ของเราเลยเดอะมอลล์บางแคมาเพียงแค่1 กิโลเมตรเท่านั้นสามารถ search Google Map ได้ครับพิมพ์ Nissan เอ็มเพอเรอร์แล้ว search เข้ามาได้เลยหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามนะครับ ได้ที่เบอร์ออฟฟิศของผมนะครับ 02-413-4446 นะครับ 02-413-4446 เปิดทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดตั้งแต่ 8:30 นถึง 17.30 น.นอกเวลางานโทรเข้ามาที่เบอร์ส่วนตัวของบาสได้ที่ 061-889-8499 ครับ มีเจ้าหน้าที่นะครับคอยต้อนรับคอยดูแล คุณลูกค้าอยู่ทุกวันนะฮะ สอบถามรถคันอื่นๆได้นะครับในโชว์รูมของเรานะครับมีมากกว่า200คันไม่อาจจะเป็นแบรนด์อื่นก็ได้ที่ไม่ใช่ Nissan รถ trade-in เรามีหมดนะครับ Honda Toyota Mitsubishi อะไรมีทุกแบรนด์นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมพามา ชมเจ้าตัว Nissan ตัว 1.6e ปี 18.19 คันนี้ที่เพิ่งเข้ามานะครับเผื่อท่านลูกค้าคนใดกำลังมองหารถ ประหยัดประหยัดอยู่แล้วก็ได้รถคุณภาพดีก็อยากให้ลองรีบเข้ามาดูก่อนนะฮะเพราะสีขาวเนี่ยเพิ่งเข้ามาคันเดียวแล้วก็มีน้อยนะครับมีไม่เยอะนะครับตอนนี้ผมเอาเข้ามาจำหน่ายคันเดียวนะครับผมขอย้ำเลยนะครับ ครับ สุดท้ายฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน Channel ให้นิดนึงนะครับเดี๋ยวจะได้ไม่พลาดนะครับมีรถเข้ามาอีกเยอะนะฮะ รถดีๆทั้งนั้นเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ